ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ซุกแฟนไม่คิดเปิดหน้า กิ๊ฟ อัญชิสา ซุกแฟนอยู่กินเงียบไม่ออกสื่อ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่ใครหลายคนคิดถึง นั่นก็คือ กิ๊ฟ อัญชิสา เลียวไพโรจน์ที่เริ่มบทบาทในวงการบันเทิง ด้วยการเป็นนางเอกละครจักรจักรวงศ์วงศ์สุดฮอตในอดีต อย่างนางพญาไพที่ทำให้เธอแจ้งเกิดอยู่ในวงการบันเทิงอย่างเต็มตัว และมีผลงานเบื้องหน้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่พักหลังมานี้ดูจะห่างหายไป โดยวันนี้เราจะพาทุกท่านมายนโฉมหน้าและชีวิตปัจจุบันของเธอ ที่บอกเลยว่าลงตัวมากๆ โดยก่อนหน้านี้เธอมีโอกาสให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับแฟนที่คุ่มซบหากันมากว่า 7 ปีแล้ว โดยเธอบอกว่าคบก็นานเหมือนกัน เมื่อถามว่าเป็นพระเอกหล่อในวงการนี้หรือเปล่า เธอตอบว่าไม่ เป็นคนนอกวงการ พร้อมจะเปิดตัวหรือเปล่า เธอบอกว่าไม่ไม่ไม่เปิดตัวค่ะ ไม่ดีกว่าค่ะ และเมื่อถามเรื่องราวความสนิทของเธอที่สนิทกับจอยศิริลักษณ์ที่ลงภาพคู่กันอยู่บ่อยๆใน IG นั้น เธอตอบว่าใช่ค่ะ ช่วงนี้เจอกันบ่อย พี่จอยจะชวนกันไปกินของอร่อยๆ เรียกได้ว่านอกจากเธอจะได้ฉายาฝาแฝดจอยแล้วนั้น เธอเองก็สนิทกันจริงๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่ตลอด สำหรับเส้นทางวงการบันเทิง กิ๊ฟเล่าว่า กิ๊ฟเข้าวงการตอนที่กำลังจะเข้ามหาลัย ตอนนั้นอายุราว 18-19 ปี ต้องเทียบกับตอนนี้คือถือว่าช้ามาก เพราะเด็กสมัยนี้เข้าวงการเร็ว และตอนนั้นเป็นอะไรที่ใหม่มากสำหรับเรา การจัดสรรเวลายากมาก กิ๊ฟไม่ได้มีคนดูแลหรือผู้จัดการ จะไปไหนก็ไปกับแม่ มีแม่คอยดูแล แต่ด้วยความที่ใหม่ รู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้ จำได้ว่าตอนนั้นหลังจากได้รางวัลประกวดหนุ่มสาวแฮก ก็มาเล่นละครแนวจักรจักรวงศ์วงศ์ของดีด้าในปี 2542 เรื่องนางพญาไพ เป็นเด็กแก่นแก้วอยู่แต่ในป่า เหนื่อยมาก เราเหมือนจัดการชีวิตไม่ค่อยได้ ละครถ่ายไปออนไป ยิ่งเหนื่อยหนักเข้าไปอีก ไม่ได้หยุดหรือกลับบ้านเลย แต่คนดูเรื่องนี้เยอะมาก ทำให้เรากลายเป็นที่รู้จักในกรุงเทพและต่างจังหวัด ทั้งนี้หากใครคิดถึงเธอสามารถติดตามกันต่อ ได้ทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอกันได้เลยครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ